เลือกขวางค่ะอยู่แถวๆนี้
อ๋ออะไรอะอะไรอะมีคนชมหมอ
ทำไมอยู่มาหอนเลยอ่ะ
ถ่ายรูป
ไม่เหมือนหมาหอน
เราลงเราลงในแพหมาหอนเลยเหรอ ฉันพูดเลยนะ ตอนนี้ฉันไม่พอใจหล่อนสองคนมากเพราะหล่อนสองคนทำให้ฉันดูไม่ดีเลย
แม่
เพราะอะไรรู้ไหม กูตัวเท่าเดิมน้ำหนักเท่าเดิมเอวเท่าเดิมแต่ตอนนี้กูดูเป็นป้าแก่อ้วนมอตอหลังจากที่พวกหล่อนสวยเนียนนีหุ่นบางขึ้น
แม่เข้าใจ feel หนูหรือยังอ่ะที่ช่วงเทปแรกๆเขาบอกเออก๊อฟสวยอย่างงี้พี่ก๊อฟสวยอย่างงี้แม่เข้าใจหรือยังอ่ะว่า
แต่หล่อนมีความเปลี่ยนแปลงในฉันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยแต่ฉันโดนบูลลี่ว่าเป็นป้าแก่อ้วนป้อม
แม่เอางี้นะเอางี้หนูขอพูดตามจริงเลยนะหนูอยากจะพูดมานานแล้วแม่ฟังหนูไว้นะ
อ่าฟัง
แม่ไม่ใช่คนสวย แค่เมื่อก่อนหนูหน้า แต่แต่ตอนนี้พอหนูสวยขึ้นปุ๊บอะแม่ก็เลยดู drop ค่ะเห็นไหม
อ๋อมันเป็นอย่างนั้น
ถ้าแม่สวยจริงอะแม่ก็ต้องนางเด่นอยู่ค่ะเห็นไหมแต่แม่ไม่ได้เด่นค่ะสรุปคือเมื่อก่อนหนูหน้าเฉยค่ะ
แป๊บนะนี่มันชมหรือมันด่ากูอยู่นะนี่ก็ตีความไม่ออก
แต่ตอนนี้พี่ก๊อฟก็ยังสวยอยู่นะ
แสดงแสดงว่ากูได้หรอ
หรอ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหรอ ต้องมาถ่ายรูปบนแพดอกไม้นะคะให้เด่นกว่าดอกไม้นะคะวันนี้เจนนี่ก็เลยเลือกสีส้มสดสวยสดใสนะคะเข้ากับความงามของเจนนี่นะคะที่ทั้งสองอย่างพอมารวมตัวกันปุ๊บแล้วมันก็เด่นโดดเด้งนะคะยิ่งกว่าแพดอกไม้อันนี้นะคะเจนนี่ก็เลยจะใช้คอนเซปต์ว่า Orange Aura ค่ะอ่า
อีน้องสาวบอกว่าฉันดูนะน่าเกลียดขึ้นเพราะว่ามันสวยขึ้น
อืม
ทันโทษสวยขึ้นไม่ได้แปลว่าสวยแล้วค่ะ
อุ้ยแรงมาก
เลือกขวางค่ะอยู่แถวๆนี้
อ๋ออะไรอะอะไรอะมีคนชมหมอ
ทำไมอยู่มาหอนเลยอ่ะ
ถ่ายรูป
ไม่เหมือนหมาหอน
เราลงเราลงในแพหมาหอนเลยเหรอ
เคยได้ยินเสียงนี้เปล่าควายออกลูกอะที่เขาด่ากันอะเสียงมึงเหมือนควายออกลูกเลยมึงแล้วกูกับพี่ก๊อฟลงไปถ่ายอะเด็กไม่ร้องเลยนะพอมึงลงปุ๊บอะเด็กร้องเลย
อย่าว่าแต่เด็กร้องหมายังร้องเลยมันลงไปอ่ะ
ควายยังร้องเลยอะ มึงแล้วเด็กอยู่ยังพูดไม่ได้เลยนะอยู่ในระยะโควิดนะเด็กเห็นผีอะชุดสีอะไรนะ
แสด
อ๋อ
ชุดสีแสดถ้าเป็นผู้ชายมาดูนะผู้ใหญ่แสดอย่างนี้เลย
อืม ผู้ชายเห็นไม่พูดว่าตัวตึงนะบอกว่าอีนี่ร่างตึงเนาะ
ผู้ชายเห็นว่ายังตึงครับจาน ใส่สินนะไม่ใช่ตัว ยังตึงครับจานใจคือหมอผี ใส่สิน
เหมือนในหนังอย่างนี้เหรอหมอผีเดินมาให้ลูกศิษย์ไปดูก่อน
ใช่ หมอผีอยู่ด้วยกันใช่รู้สิไปดู
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ไปดู มึงไปดูตรงนั้นมันเป็นยังไง ลูกศิษย์เดินกลับมายังตึงครับจาน
อะไรตึง
ใส่สินครับ ผีมันจะเข้ามาครับจาน
แล้วเอาชุดไปคลุมดอกไม้อะเจ้าของดูเหมือนคุมประพฤติมากกว่า
อืม เหมือนตัวหล่อนผุดมาจากขนมสายไหมเหมือนกันเนาะแต่อันนี้น่าจะเป็นขนมสายสิญมากกว่า ชอบการที่คนทั้งร้านออกมาดูทั้งหมด ก็คือทั้งพนักงานและแขกในร้านทั้งหมดก็คือออกมาดู แปลก
เขามาดูของแปลกไง เคยได้ยินคำนี้ไหมหน้าสวยไม่ได้ หน้าแปลกแดกส้นเคยได้ยินไหม
อ๋อฮะเหรอ
คืออะไร
เทยเที่ยวไทย